สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอคำถามที่ว่าแนวรับแนวต้านยิ่งทดสอบยิ่งแข็งแกร่ง จริงหรอนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่ามันมี 2 แนวคิดในการเทรดของนักเทคนิคนะครับ คือบางเล่มเนี่ยบางเล่มเขาก็เชื่อว่านะครับยิ่งนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยทดสอบบ่อยมากเท่าไหร่ มันยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกศาสตร์หนึ่งอีกตำราหนึ่งนะครับ อีกเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ คือผมอ่านเนี่ยผมก็เจอนะครับ เขาจะบอกว่ายิ่งทดสอบมากเท่าไหร่แนวรับแนวต้านเนี่ย มันยิ่งอ่อน ยิ่งช้ำโอกาสการเบรกเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า 2 แนวคิดเนี่ย มันขัดแย้งกันนะครับว่าผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าอยากให้นักลงทุนไปคิดต่อกันว่าเฮ้ยแล้วเราจะเชื่อทฤษฎีไหนหรือว่าเราจะทำยังไงกับมันครับอันนี้เป็นกรณีเคสตัวอย่างนะครับของหุ้น CK นะครับที่บริเวณ แนวต้านเนี่ย30 บาทเนี่ยจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแรงขายถึง 6 ครั้งไม่ผ่าน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครั้งที่7เนี่ย ทะลุเลยครับคือแรงขายบริเวณ 30 บาทเนี่ยหมดไปนะครับ แต่ว่ามันก็จะเห็นสัญญาณก่อนหน้าแล้ว ก่อนหน้าเนี่ยมันก็เริ่มมีสัญญาณที่ว่าพอ ไม่ผ่าน 30 บาทนะครับรอบประมาณรอบที่ 3 รอบที่ 4 รอบที่ 5 รอบที่ 6 เนี่ย มันจะมีแรงซื้อตรงฐาน 23 บาท ให้เห็นแล้วว่า เฮ้ยรอบเนี้ยมันลงอ่ะลงไม่เยอะนะ นะครับคือ 2 รอบก่อนหน้ายอมรับว่าโอเคไม่ผ่าน 30 บาทแล้วลงแบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าพอรอบที่ 3 รอบที่ 4 รอบที่ 5 เนี่ยนะครับ คือมันนะครับลงไม่เยอะนะครับ จะเห็นได้ว่ามันย่อมันก็ย่อไม่เยอะมันแปลว่านะครับมันแปลว่าคือแรงซื้อเนี่ย มันเริ่มหนาแน่นขึ้นนะครับก่อนหน้าเนี่ยโอเคยอมรับว่าแรงซื้อเนี่ย มันไม่ค่อยแน่นแต่ว่าพอรอบหลังๆนะครับ3 4 5 6เนี่ย มันแน่นแล้วพอรอบที่7เนี่ยมันถูกการ break out ผ่านนะครับซึ่งต้องบอกว่าตามหลัก demand supply เนี่ยนะครับเมื่อแรงซื้อระดับราคาแรงซื้อและแรงขายไม่สมดุลกันเนี่ยราคาก็จะปรับตัวตามความไม่สมดุลนั้นนะครับถ้า demand มากราคาก็จะขึ้นใช่ไหมครับถ้า supply มากราคาก็จะลงนะครับ กรณีของ CK เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตรง 30 บาทเนี่ย มีแรง จะเห็นได้ว่ามันมีแรงขายตลอดก่อนหน้าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแรงขายมันหมดมันก็สู้ไม่ได้แล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เฉลยได้ว่าราคาขึ้นอันนี้เป็นกราฟ week นะครับในรอบแบบสมัยก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคือบางคนเนี่ยนะครับ2ทฤษฎีเนี้ย แล้วตกลงเราจะเชื่อทฤษฎีไหนใช่ไหมครับผมก็มีคำแนะนำนะครับคือตามหลักนะครับคือมันไม่มีใครไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ มันขึ้นอยู่กับนะครับผมให้ความสำคัญกับกลยุทธ์ ที่เราวางไว้มากกว่านะครับมันก็เล่นได้หมดนะครับคือถ้าเราแบบมองว่าไม่ผ่านเราก็เป็นจังหวะในการเปิด short หรือว่าขายนะครับคือเล่นตามหน้างานนั่นเองเล่นตามแผนการเทรดที่เราวางไว้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุด Breakout ค่อยซื้อตามก็ได้นะครับคือถ้าไม่เบรกก็ยังไม่ตามรอมันจนกว่ามันจะเบรกค่อยตามอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าโอเคเราเชื่อในทฤษฎีที่ว่า เฮ้ยมันช้ำแล้วนะแนวต้านมันช้ำแล้วนะ มีโอกาสเบรกซื้อก่อน ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเราต้องมี stop loss นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย ผมยังเชื่อในการวางแผนการเทรดมากกว่าเพราะว่าบางทฤษฎีเทคนิคต้องยอมรับว่ามันย้อนแย้งกันนะครับคือบางศาสตร์ก็จะบอกอีกแบบหนึ่งบางศาสตร์ก็จะบอกอีกแบบหนึ่งดังนั้นเนี่ยผมก็อยากให้มองว่าแต่สิ่งสำคัญที่เขาบอกเหมือนกันคือการวางแผนการเทรดนะครับคือกำหนดกลยุทธ์ของเราให้ชัดเจน ว่าเราจะเล่นยังไงสมมุติถ้าเราเชื่อว่ายิ่งทดสอบยิ่งแข็งใช่ไหมครับ เราก็ short ด้านบนแต่ถ้ามันเบรกผ่านเมื่อไหร่ก็แค่ stop loss เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็อยากฝากไว้นะครับเป็นตัวอย่างที่ว่าเกิด ทฤษฎีที่มันย้อนแย้งกันแล้วก็เราจะทำยังไงนะครับคือก็ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคือ ผมพยายามบอกอยู่เสมอว่าบางทีมันไม่มีผิดไม่ถูกนะครับคือ เวลาเราแบบการเทรดก็เหมือนกันนะครับคือเวลาเราแบบ การเดินทางเนี่ยสมมุตินะครับสมมุติไปเชียงใหม่เนี่ยเราก็เลือกได้ว่า เราจะไปโดยเครื่องบินรถยนต์มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยหรือ เป็นต้น นะครับการเทรดก็เหมือนกันคือ เราสามารถเทรดได้หลากหลายสไตล์ Swing Trade Reversal Trading นะครับ Scalping นะครับ Breakout Trading Trend Following อีกมากมาย Bid Offer อย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมไม่เคยไปบอกว่าแต่ละวิธีเนี่ย มันดีหรือไม่ดีนะครับมันไม่ดีอย่างเงี้ยคือแต่ละวิธีมันมีข้อดีข้อเสียของมันดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนักลงทุนว่านักลงทุนเนี่ย เข้าใจมันหรือเปล่านะครับวางกลยุทธ์มันดีหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับมันก็จะปลายทางมันเหมือนกันนะครับคือเราไปถึงจุดหมายเหมือนกันถ้าเราเข้าใจมันเราไม่หลงทางเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็อยากฝากกับนักลงทุนทุกท่านไว้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ขอกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ